ทั้งสองคนเริ่มคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ คำถามที่สอง ใครจีบใครก่อน สาม ความรักของทั้งคู่เกิดขึ้นได้ยังไง ไอดอลทั้งสองคนเนี่ยเดทกันยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A2K Channel นะครับผมเอ ผมเอกนะครับ อยู่กันในช่วง เกาหลีนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเจาะเรื่องราวของคู่รักไอดอล hyuna กับอีดอนนั่นเองครับผม
Play the pingpong.
สองคนนี้เนี่ยเขารักกันได้ยังไงนะครับ ใครจีบใครก่อน คบกันมาแล้วกี่ปี แล้วก็เวลาเดทของไอดอลทั้งสองคนเนี่ยครับ เดทกันยังไง อ่า แล้วก็ตอนนี้นะครับทั้งสองคนก็กำลังจะมีผลงานใหม่มาแล้วด้วย ผมก็เลยคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงอยากจะรู้กันนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยคบกันได้ยังไงและมีเรื่องราวอะไรความรักของสองคนนี้บ้าง ผมเอกนะครับจากช่อง A2K ก็ได้รวบรวมเรื่องราวความรักของทั้งคู่มาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับฟังกันนะครับผม แล้วก่อนจะไปดูนะครับ ผมขอให้เพื่อนๆเนี่ยกดติดตามให้ผมคนละหนึ่งซับนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คนละหนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องๆในช่อง A2K เนี่ยทำคลิปดีๆต่อไปครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยมาเริ่มกันที่ประวัติของทั้งสองคนกันก่อนนะครับ ฮยอนอานะครับ หรือคิมฮยอนอา อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ในปีนี้เป็นศิลปินนักร้องเกาหลีนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเดบิวต์มาจากวง โฟร์ Minute นะครับผมภายใต้สังกัดของ Cube Entertainment แต่ว่าวง โฟร์ Minute เนี่ยครับก็ได้ยุติการทำกิจกรรม แล้วก็ยุบวงไปเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานะครับ
머리부터 발끝까지 핫 이슈 내 모든 것 하나하나 핫 이슈 모두 다 take control 모두 다 take control
ก็เดบิวต์มาได้ เจ็ด ปีนะครับ ก่อนที่จะยุบวง ต่อมานะครับ ดอน หรือคิมฮโยจองนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ดอนเนี่ยเด็กกว่าฮยอนอา สอง ปีนะครับ เป็นศิลปินไอดอลเช่นกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยดอนเนี่ยอยู่วงเพนตากอนนะครับผมภายใต้สังกัด Cube Entertainment เหมือนกับฮยอนอาเลย แต่ว่าก่อนที่ข่าวเดทของทั้งสองคนเนี่ยครับจะผุดขึ้นมานะครับผม ฮยอนอากับดอนเนี่ยก็ได้ทำโปรเจกต์ unit พิเศษนะครับร่วมกันชื่อโปรเจกต์ว่า Triple H นะครับผม ก็ Triple H นี่นะครับก็จะมีผู้ชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ ปัจจุบันนะครับวง Triple H ก็ได้ยุบไปแล้ว เพราะว่ามีข่าวฉาวระหว่างฮยอนอากับดอนเนี่ยครับที่เดทกันทำให้ฮยอนอากับดอนเนี่ยออกจากค่าย Cube Entertainment ครับ แต่ปัจจุบันนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ไปอยู่ค่าย pnation ของไซนะครับที่เป็นเจ้าของค่ายอยู่นะครับผม
Okay.
นี่ก็เป็นประวัตินะครับคร่าวๆของทั้งสองคนนะครับเผื่อเพื่อนๆที่ไม่รู้จักจะได้รู้คร่าวๆก่อน ต่อไปเราไปเริ่มกันที่คำถามเกี่ยวกับความรักของทั้งสองคนเลยครับ ทั้งสองคนเริ่มคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับที่หลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะรู้นะครับว่าดอนกับฮยอนอาเนี่ยเขาคบกันมานานแล้วหรือยัง ก็ได้มีบทสัมภาษณ์นะครับที่ได้สัมภาษณ์ถามถึงฮยอนอาว่าเออคบกับดอนมาแล้วกี่ปี ก็ปัจจุบันนะครับดอนกับฮยอนอาคบกันมาแล้วหกปีนะครับเพื่อนๆโอ้ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ คำถามที่สองใครจีบใครก่อน ฮยอนอาเนี่ยได้บอกว่านะครับเขาเนี่ยรออยู่หนึ่งปีหกเดือนเลยก่อนที่ผม ผมอะไรฮยอนอาบอกว่าเธอเนี่ยรออยู่หนึ่งปีหกเดือนเลยไม่ได้สารภาพรักดอนไปนะครับฮยอนอาบอกว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้จีบกันเลยค่ะฉันรักเขาข้างเดียวค่ะในตอนแรก อ่าก็คือฮยอนอาเนี่ยเป็นฝ่ายแอบชอบก่อนนั่นเองครับสาม ความรักของทั้งคู่เกิดขึ้นได้ยังไงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยหลายคนก็อยากจะรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเกิดรักกันได้ยังไงนะครับผมฮยอนอานะครับเล่าว่าดอนเนี่ยไม่ได้ขอเบอร์เธอเลยถึงแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยครับจะเจอกันทุกวันเป็นเวลากว่าสองปีนะครับฮยอนอาบอกว่าเรามีตารางงานที่เหมือนกันและก็ฝึกด้วยกันนะครับแต่เขาเนี่ยไม่เคยขอเบอร์ฉันเลย เขารักษาระยะห่างของเรานะครับกว่าสิบเมตรมาเลยทำให้ฉันเนี่ยสนใจเขาแล้วก็ฉันเห็นตัวเองบนใบหน้าเขาเหมือนกับว่าเราสองคนเนี่ยมีหน้าคล้ายกันเรามีความคิดหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันทำให้ฉันเนี่ยอยากจะรู้จักเขาและพอฉันได้รู้จักเขาเนี่ยก็ใช้เวลานานมากกว่าจะชอบใครสักคนที่ฮยอนอาหมายถึงว่ามันก็เลยใช้เวลานานกว่าที่ทั้งสองคนเนี่ยจะเริ่มรักกันนะครับก็คือสรุปง่ายๆว่าฮยอนอากับดอนนี่นะครับตอนแรกก็ไม่ได้ชอบกันหรอกแต่ว่าพอได้ฝึกด้วยการทำกิจกรรมของยูนิตพิเศษด้วยกันบ่อยๆแล้วก็ทั้งสองคนก็รู้สึกเหมือนกับว่าคลิกกันนะครับมีอะไรที่ชอบคล้ายๆกันมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน มันทำให้ทั้งคู่เนี่ยเริ่มตกหลุมรักกันครับ ดอนนะครับเสริมว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นเด็กฝึกในขณะที่เธอเนี่ยกำลังรุ่งผมไม่เคยคิดเลยว่าผมกับเธอเนี่ยจะคบกันได้และดอนเนี่ยก็ย้ำว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เดบิวต์ด้วยซ้ำ อาก็เสริมว่าเธอเนี่ยแสดงออกว่าชอบเขาชัดเจนในหลายๆด้านแต่เขาเนี่ยกลับไม่สังเกตเลยดอนเปิดเผยว่าตอนแรกผมไม่ได้สนใจเธอเลยตอนแรกผมรู้สึกทึ่งที่ได้เจอฮยอนอาแต่พอได้เห็นเรื่อยๆเธอใส่ใจพนักงานและคนรอบตัวเธอถึงตัวเธอเองเนี่ยจะเป็นดาราดังก็เถอะ เธอถ่อมตัวมากเธอต่างจากที่ผมคิดเอาไว้ เลยคิดว่ารุ่นพี่คนนี้นี่เจ๋งดีเลยทำให้ผมเนี่ยเริ่มเปิดใจแล้วก็ประทับใจหลังจากที่เราเริ่มสนิทกันผมก็ปรึกษาเรื่องต่างๆกับเธอ และก็ได้รู้ว่าเราเนี่ยเข้ากันได้ดีมากเรามีความคิดอะไรหลายอย่างที่คล้ายๆกันผมแปลกใจที่มีคนเหมือนกันกับผมด้วย อ่านี่ก็เป็นเรื่องที่ดอนเนี่ยได้พูดเสริมออกมานะครับว่า ว่าเขารู้สึกอย่างนี้ในตอนแรกกับฮยอนอานะครับ สี่ ใครเป็นคนบอกรักใครก่อน ถ้าฟังมาจากเรื่องราวข้างต้นเมื่อกี้แล้วนะครับก็จะรู้ได้เลยว่าฮยอนอานี่แหละที่เป็นคนชอบดอนก่อน แต่จะใช่ฮยอนอาหรือเปล่าที่เป็นคนบอกรักก่อน เดี๋ยวไปดูครับ ฮยอนอาได้บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่สารภาพรักกับดอนก่อนนะครับฮยอนอาเล่าถึงตอนที่บอกความรู้สึกกับดอนว่าความพยายามครั้งแรกของฉันล้มเหลวตอนนั้นฉันดื่มโซจูกับปลาพอลแหลกแห้งแถวบ้านฉัน ฉันดื่มไปหนักก็เลยเมานิดหน่อยทำให้ฉันเนี่ยตัดสินใจที่จะบอกความรู้สึกกับเขาในตอนนั้น แต่ว่าตอนที่ฉันเนี่ยเดินกลับบ้านก็มีคนเดินตามหลังฉันมาฉันกลัวมากจนจู่ๆนึกถึงดอนขึ้นมาได้ก็เลยโทรหาดอนตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีคนตามหลังฉันอยู่ฉันบอกเขาในสายว่ามันมาแล้วมันมาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วอยู่อย่างนี้ฉันจะสารภาพความรู้สึกแต่ฉันดันวางสายไปซะก่อนก็คือหมายความว่าที่จริงเนี่ยตอนแรกฮยอนอานี่นะครับกะว่าจะโทรไปเพื่อสารภาพรัก แต่ว่าระหว่างเดินกลับบ้านก็มีคนตามมาทำให้เธอเนี่ยต้องต้องมาคุยเรื่องที่มีคนแอบตามก่อนก็เลยล้มเหลวไปที่จะสารภาพรักในครั้งแรกครับมาที่ความพยายามสารภาพรักครั้งที่สองของฮยอนอานะครับ ฮยอนอาเล่าว่านะครับตอนนั้นเนี่ยฉันซื้อโซจูผลไม้หนึ่งขวดกลับบ้านนะครับฉันวางโซจูกับแก้วหนึ่งใบบนโต๊ะที่บ้านแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้ดอนแล้วดอนก็ได้ตอบกลับมาว่ารอเดี๋ยวนะพี่แล้วดอนก็ออกไปซื้อเครื่องดื่มมาเหมือนกันตอนนั้นเราอยู่กันคนละที่ระหว่างรอเขาไปซื้อเขาบอกให้ฉันค่อยๆดื่มรอเขา เพราะว่าดอนเนี่ยครับกลัวว่าฮยอนอาเนี่ยจะเมาเพราะว่าฮยอนอาเนี่ยเป็นคนที่ดื่มไม่ค่อยเก่ง ตอนนั้นเนี่ยฉันใจสั่นมากๆพอเขามาจากนั้นฉันก็บอกเขาว่ามีอะไรจะบอกคือหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยครับได้นั่งดื่มเป็นเพื่อนกันสองคนฮยอนอาก็บอกว่าฉันตกหลุมรักเธอมานานแล้วฉันอยากให้เธอสังเกตเห็นเองเพราะฉันนั้นไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะแสดงความรู้สึกก่อนได้แต่เธอเนี่ยหัวช้ากว่าที่ฉันคิดนะฉันเลยรวบรวมความกล้ามาบอกเธอ และจู่ๆนะครับ ดอนก็ถามฮยอนอามาตรงๆว่าทำไมครับ ตอนนี้คบกันไม่ได้หรอครับตอนที่ดอนพูดแบบนั้นนะครับฮยอนอาก็ได้เล่าว่าเธอเนี่ยเขินมากๆใจสั่นแล้วก็เอาขาเนี่ยกระทืบกับพื้นเลย เพราะมันกระทันหันมากๆฉันรอมาตั้งนานแล้วฮยอนอาบอกแบบนี้นะครับแต่เขากลับตอบมาง่ายเกินไปจนฮยอนอาก็สงสัยว่าดอนเนี่ยชอบฮยอนอาจริงๆหรือเปล่าหรือแค่แกล้งกันเรามาฟังเรื่องจากฝั่งดอนกันบ้างนะครับดอนเล่าว่านะครับตอนแรกที่ฮยอนอาเนี่ยโทรหาเขาบ่อยๆเขานึกว่าเป็นเพราะว่าฮยอนอาเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อน ก็คือฮยอนอาเนี่ยมีเพื่อนไม่เยอะครับมีแค่ไม่กี่คน แล้วก็เป็นเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คุยกันเข้ากันถูกคอกันนะครับดอนบอกว่าผมไม่รู้เลยว่าเธอชอบผมผมมารู้ก็ตอนที่เธอบอกนั่นแหละครับผมเนี่ยก็มีใจให้เธอเหมือนกันตอนที่เธอบอกชอบผมเนี่ยก็ดีใจเหมือนกันครับฮยอนอาก็ถามดอนนะครับว่าทำไมดอนเนี่ยไม่รอสัก สองถึงสาม วันก่อนแล้วค่อยตอบทำไมถึงตอบกระทันหันอย่างนั้นเลยดอนก็ได้บอกว่าเขาไม่อยากจะเสียเวลาไม่อยากจะยืดเยื้อครับอยากที่จะใช้เวลาร่วมกันอยากที่จะคบกันเลยครับผม เขาก็เป็นคนที่ แมนๆตรงๆเหมือนกันนะครับดอนเนี่ยเออ ตอนที่ข่าวเผยออกมาแรกๆนะครับมันก็มีทั้งคนที่ชอบและก็คนที่ไม่ชอบนะครับที่จะให้ทั้งคู่เนี่ยคบกัน ฮยอนอาได้ตอบถึงเรื่องนี้แบบนี้ครับฉันเนี่ยไม่เป็นไรจริงๆค่ะ แต่ฉันเนี่ยรู้สึกแย่มากเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดตัวด้วยซ้ำแต่ยังไงซะทุกคนก็รู้กันซะแล้วและเรายอมรับในความสัมพันธ์ของเราค่ะฉันไม่ชอบที่จะโกหก เพราะการโกหกหนึ่งครั้งจะนำไปสู่การโกหกอีกหลายๆครั้งในฐานะผู้ใหญ่เราก็ควรที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของเราใช่ไหมคะ ฉันเลยตัดสินใจที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันทำ แฟนคลับฉันอาจจะรู้สึกผิดหวังหรือรู้สึกสนับสนุนฉันก็ได้ แต่ถ้าแค่ตัวฉันเองนะไม่เป็นไรค่ะเพราะเดบิวต์มานานแล้ว แต่กับดอนน่ะเพิ่งเริ่มต้น จะบอกแค่ว่าฉันแย่ก็คงไม่พอแล้วฉันก็รู้ด้วยว่าดอนเนี่ยมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีฉันอยากให้คนรู้เรื่องนี้กันมากขึ้นฉันว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเริ่มต้นใหม่ด้วยกันค่ะฮยอนอาก็ตอบประมาณนี้ครับกับความรู้สึกถึงเรื่องที่ว่ามีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบนะครับในตอนนั้น ห้า ไอดอลทั้งสองคนเนี่ยเดทกันยังไง ฮยอนอาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเดทกันโดยการไปทำเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยกันค่ะ เราสองคนเนี่ยชอบไปตลาดด้วยกันไปกินโฮต็อกด้วยกันแค่นั้นก็ทำให้มีความสุขแล้วแต่ดอนเนี่ยชอบบอกให้ฮยอนอานะครับใส่แมสใส่หมวกนะครับเพื่อปิดบังใบหน้าตนเองนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นข่าวหรือว่าโดนแฟนคลับลุมนะครับแต่ฮยอนอาก็ได้ตอบว่าเธอเนี่ยไม่ชอบที่จะใส่แมสใส่หมวกเลยเธอก็เลยไม่ได้ใส่แล้วก็เดทกันอย่างเปิดเผยกับดอนครับ ฮยอนอานะครับเล่าถึงเรื่องที่ดอนเนี่ยใส่ใจเธอเธอเล่าว่าเธอเนี่ยได้รับของขวัญชิ้นแรกนะครับก็จากดอน ทำให้เธอเนี่ยร้องไห้เลยฮยอนอาเล่าว่ามีตู้เย็นอยู่ตู้หนึ่งที่ฉันอยากได้ ฉันอยู่บ้านแบบสองชั้นค่ะจะมีตู้เย็นอันนึงเนี่ยอยู่ด้านล่าง แต่ฉันเนี่ยก็อยากได้อีกตู้หนึ่งนะครับไว้ด้านบนมันเป็นแบบสีมิ้นท์ค่ะแบบที่ฉันอยากได้ในตอนที่กำลังลองหาดูอยู่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยฉันก็ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้มาดูแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมเวลางานยุ่งแบบนั้นเราทั้งสองคนเนี่ยจะไม่ค่อยได้คุยกันค่ะเพราะเราทั้งสองคนเนี่ยยุ่งกันทั้งคู่แต่ตอนที่ฉันเสร็จงานแล้วก็กลับบ้านมาเหนื่อยๆดอนก็เตรียมอาหารไว้ให้ฉัน ตอนฉันขึ้นไปชั้นบนแล้วก็เห็นตู้เย็นตู้ใหม่สีมิ้นท์แบบที่ตัวเองอยากได้เลย ตอนที่ฉันเปิดประตูตู้เย็นก็เห็นดอกไม้วางอยู่หนึ่งช่อพร้อมกับจดหมายที่เขียนว่า เธอคงเหนื่อยมากเลยใช่ไหม ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้มากแต่ฉันจะดูแลเธออย่างดีเลย เขียนไว้ประมาณนี้ค่ะสั้นๆแต่กินใจแล้วก็มีสร้อยคอที่ฉันอยากได้อยู่ด้วยในซองจดหมายนั้นจากนั้นเนี่ยดอนก็ได้ขึ้นมาชั้นบนแล้วก็เห็นฮยอนอาดอนได้พูดว่านี่เธอร้องไห้จริงๆหรอเขาตกใจแล้วก็ไปหยิบสร้อยออกมาจากในซองจดหมายแล้วใส่ให้ฉันค่ะมุมมองผมนะครับตอนแรกผมนึกว่าดอนเนี่ยจะดูเป็นแบบผู้ชายเกาหลีที่แบบดูเย็นชานะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยจะสนใจเรื่องแบบเซอร์ไพรส์เรื่องอบอุ่นอะไรแบบนี้เลย แต่พอได้ฟังจากเรื่องที่ฮยอนอาเล่าอะครับเออก็ได้รู้ว่า ถึงแม้ภายนอกเขาจะดูเป็นแบบแบดบอยหรือว่าดูเย็นชาเงียบๆแต่จริงๆแล้วเขาก็ใส่ใจฮยอนอาแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆแบบนี้ให้เธอเหมือนกันครับ ในรายการที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรักของฮยอนอาและก็ดอนนะครับ ก่อนที่เขาจะไปเล่นกิจกรรมกันเขาได้ถามคำถามสุดท้ายกับฮยอนอาว่าฮยอนอาสามารถบอกห้าอย่างที่ดีเกี่ยวกับดอนได้ไหมฮยอนอาตอบแบบนี้ครับเขาหน้าตาดี นิสัยดีพึ่งพาได้ มีอะไรให้เรียนรู้เยอะและก็แข็งแรงค่ะฮยอนอาเสริมอีกด้วยว่าแล้วก็มีหนึ่งอย่างที่ทำให้ฮยอนอาเนี่ยชอบดอนมากก็คือดอนเป็นคนเต้นเก่งนั่นเองฮยอนอาบอกว่าเขาเป็นคนที่เต้นเก่งมากๆถ้าเป็นเรื่องการเต้นเนี่ยเขาเหมือนศิลปินเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูการเต้นของดอนกันนะครับ
아, 매력이 있네. 아! 오! 장난 아니네. 오! 와! 진짜 잘 추는구나. 아, 엄청나네.
อ่าสุดยอดเลยครับเต้นเก่งอย่างที่ฮยอนอาบอกจริงๆเลยครับผมก็อย่างที่ได้ฟังกันไปได้ดูกันไปนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีเรื่องราวความรักหลากหลายเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนแรกที่อยู่ค่ายเก่าจนต้องออกจากค่ายเก่าแล้วก็มาเซ็นสัญญาทำผลงานด้วยกันในค่ายใหม่ของไซต์ตอนนี้ล่าสุดนะครับวันที่เก้ากันยายนนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ผมลงคลิปแล้วนะครับก็จะมีเพลงใหม่นะครับอัลบั้มใหม่ของทั้งคู่นะครับที่ทำงานร่วมกันเป็นครั้งแรกนะครับเป็นอัลบั้มแรกของทั้งคู่เลยชื่อว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับก็เพื่อนๆไปหาดูกันได้นะครับผมก่อนจากกันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับช่องผมเนี่ยจะไม่ได้ทำคลิปตามวงใหญ่ๆหรืออะไรเยอะแยะคือบางทีจะแวะไปพูดถึงศิลปินที่อาจจะไม่ดังมากด้วยถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะดูคอนเทนต์ซ้ำนะครับถ้าเป็นวงใหญ่ๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆช่องเขาก็น่าจะทำคอนเทนต์อยู่แล้วแต่ช่องผมเนี่ยจะไปทำเกี่ยวกับดาราหรือไอดอลที่อาจจะไม่ได้ดังมากแต่บางทีก็ไปทำเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับไอดอลที่ดังด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์เกาหลีประมาณนี้ที่ไม่ดูซ้ำใครแน่นอนมาติดตามช่องนี้ขอคนละหนึ่งซับนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเมื่อผมเห็นว่ามีคนติดตามแสดงว่ามีคนอยากจะดูคลิปของเราต่อ ผมจะเอาพลังตรงนั้นนี่แหละครับมาทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับทุกคนที่ดูกันมาจนจบ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีครับ